พบกันอีกเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำในอดีต โดยทางสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง เชิญทุกท่านมาพบกับการปล้ำสามเส้าเพื่อท้าชิงเข็มขัดแชมป์ ยู เอส และเปิดตัวมาก่อนกับนักมวยปล้ำคนแรก นามของเขาก็คือ Santino Marella เจ้าของแชมป์ ยู เอส เปิดตัวมาอย่างฮึกเหิม เดินสายตัวมาอย่างพริ้ว พี่พี่พี่นี่แหละมาพร้อมกับความโหด และแล้วก็มาพกงูเขียวหางไหม้มาด้วย ใครโดนท่านี้ต้องดับดับดับทุกรายเขาบอกบอกเลย มาถึงพี่แกก็เดินสายตูดวนรอบเวที กรรมการยืนมองด้วยความเซ็ง พร้อมนึกในใจ เมื่อไรมึงจะขึ้นมา เดินเบสอยู่ได้
ขอประทานโทษนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะเจ๊อยู่นี่ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านโปรดฟังดิฉันให้ดีนะคะ ขอพบกับผู้ท้าชิงคนแรกเลยค่ะหนุ่มในสังกัดของเจ๊เองเขามีนามว่า The All American Jack Swagger และยังยังยังไม่หมดนะคะ มีอีกคนหนึ่งค่ะนักมวยปล้ำผู้ท้าชิงคนหนึ่งเขาก็เด็กสังกัดดิฉันอีกคนหนึ่งนะคะ เขาก็คือพ่อหนุ่มสุดหล่อลีลาเด็ดนามว่า DolphZiggler นั่นเองค่ะ
คืออย่าเพิ่งงงนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นต้องย้ำว่านี่คือการต่อสู้สามเส้า สามคนสู้กันตัวใครตัวมัน แต่บังเอิญว่าไอ้สองตัวหลังเนี่ยมันดันเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งดูเหมือนว่าคุณพี่ซานติโนจะต้องเจอศึกหนักแน่ๆ ตัดไปด้านบนเวที ซานติโนยืนตั้งท่ารอ กูกูพร้อมชก แน่จริงก็คือมาดิครับ แต่ดูจากสภาพคงโดนรุมแน่ๆ โอ้ยดีละดีละเร็วๆได้ผู้พี่บ่าว ผมจะกลับไปดูบอลเอาเอาเริ่มตีละครั้งเชิงกระถึกกันได้ตามอัธยาศัย เปิดมาถึงแจ็คสแวกเกอร์จะเข้ารวบคุณพี่ซาติโน แต่ทว่าคุณพี่ซาติโนรีลาอย่างพลิ้วตีลังกาม้วนหลบ ผมไม่โง่นะครับ กูว่าแล้วผูกผูกมือกันต้องหมาหมู งานนี้หมาหมูมาเจอกับงูเขียวหางไหมมาดูกันครับว่าใครจะชนะ แต่ถึงจะรุมก็อย่าลืมว่านี่คือแมตช์สามเส้า แฟนๆในสนามส่งเสียงเป็นกำลังใจให้คุณพี่ซานติโนสุดใจ ซานติโนได้ยินกับพร้อมตอบรับทันที ได้ได้ได้เลยระดับโนสู้เสมอ อ้าวไม่ทันขาสองคำ ไอหมาหมูมารุมกระทืบคุณพี่ซานติโนจมกองตีน เจ้า DolphZiggler ยังกวนได้อีก มาทำซิทอัพโชว์เหนือคุณพี่ซานติโน ดูสิครับ มันเลวได้ใจจริงๆ สองรุมหนึ่งโคตรจะแมน ทั้งที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นการสู้กันแบบสามคน กรรมการเห็นแล้วก็สุดจะทน โอ้ยอย่าลีลาสิไอ้งอก กลัวเหลือเกินนะมึงน่ะรีบลุกขึ้นมาสู้เด้ๆบอลจะเตะกันแล้วเนี่ย จากนั้น DolphZiggler ก็ลุกขึ้นมาบอกให้แจ็คสแวกเกอร์เข้าไปเล่นงานคุณพี่ซานติโนบ้าง ลุยเลยเพื่อนกระทืบมันเลย งานนี้คุณพี่ซาติโนโดนลุมถูกขยี้ยับแน่ โคตรน่าสงสารแถมยังโดนดูถูกเหยียดหยามอีก ด้านแจ็คสแวกเกอร์ก็กวนไม่แพ้กัน เพราะเห็นว่าซาติโนเสียเปรียบอย่างหนัก เลยเหยียดหยามกันแบบสุดๆ ทางด้านเจวิกกี้ก็ยิ้มปรบมือ ตัวผู้ในสังกัดของเจนี่เก่งจริงๆ งานดีทุกคน
ไปค่ะสู้ๆค่ะ เดี๋ยวถ้ากลับไปเจ๊จะให้รางวัลนะคะ
อ้าวกรรมการได้ยินเจวิกกี้พูดแบบนี้ถึงกับนึกในใจอีกแล้ว ผมนี่สยองแทนไอ้สองตัวนี้เลย เอาแล้วจังหวะนี้คุณพี่ซาติโนคอฮึดสู้ ลุกขึ้นมาต่อย DolphZiggler กับแจ็คสแวกเกอร์ นี่นี่นี่แน่ลุงกันเหรอ คนอย่างโน่ไม่ยอมโดนเล่นงานฝ่ายเดียวหรอก ซาติโนกระหน่ำต่อยทั้งสองคนอย่างเดือด และดูจังหวะนี้DolphZiggler เสลอวิ่งมาหมายจะเล่นงาน แต่ทว่าพลาดถูกคุณพี่ซาติโนจับยกเสยตกเวทีหน้าทิ่มลงไปนอนเจ็บระดมทุกคนดูก็พร้อมใจกันสมน้ำหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย ด้านบนเวทีแจ็คสแวกเกอร์ฉวยโอกาสวิ่งพุ่งชนไหล่กระแทกอัดพี่ซาติโนล้มหงายเงิบ ตัดกลับมาทั้งสองรุมกระทืบคุณพี่ซาติโนอย่างน่าสงสารด้านDolphZigglerก็ใช้เท้าเหยียบหัวและขยี้จากนั้นก็จับพี่ซาติโนลุกขึ้นมาหมายจะรุมต่อแต่ทว่าคุณพี่ซาติโนสู้กลับกระโดดถีบต่อด้วยจับศัตรูยกมาฟาดหัวทิ่มหัวต่ำซาติโนลีลาเด็ดเล่นท่ายากแหกขาหลบศัตรูและจับคู่ต่อสู้ขึ้นมาทุ่มกลางเวทีนี่นี่ไงโน่บอกแล้วว่าอย่าดูถูกโน่เห็นกากากแบบนี้ก็ไม่ยอมให้ดูถูกนะเว้ยคนอย่างซาติโน่น่ะสู้เสมอ จากนั้นพี่ซาติโน่เด้งเชือกเสริมแรงวิ่งมา headbutt เอาหัวฟาดใส่ศัตรูและแล้วก็ถึงเวลาแล้วซาติโน่ล้วงเสื้อเพื่อหยิบเจ้างูเขียวหางไหม้ออกมาเตรียมใส่ท่าไม้ตายหยิบออกมาแล้วก็สวมจากนั้นอาชืบตั้งท่าพร้อมฉกบอกบอกแล้วไงซาติโน่สู้เสมอ ทว่าสองรุมหนึ่งDolphZigglerขึ้นมาฉวยโอกาสเล่นงานทีเผลอจับหักคอจากนั้นไอ้พวกหมาหมู่ทั้งสองก็ร่วมมือกันจับพี่ซาติโน่มาใส่ท่าโหดกระโดดทับคอแถมหน้ายังฟาดพื้นต่างหาก จากนั้นDolphZigglerจับกดทันทีแต่ทว่านับได้แค่สองเท่านั้น เฮ้ยทำอะไรวะนายนายนายทำแบบนี้ทำไมวะทำไมถึงต้องฉวยโอกาสกดด้วยนายหักหลังแล้วเหรอDolphZigglerสวนกลับทันทีมึงนั่นแหละทำอะไรมาดึงขากูทำไมเนี่ยเอาได้ก็นี่มันแมตช์สามเศร้าไงใครดีก็ใครได้เด้นายไม่เข้าใจเหรอ เอานะครับเพื่อนตีกันเองซะแล้วก็บอกแล้วว่านี่คือแมตช์สามเศร้าผู้ชนะจะต้องมีคนเดียวคราวนี้หมาหมู่ทั้งสองก็ตีกันจนได้ ทั้งสองมีปากเสียงกันและก็ต่อยกันซะเลยแจ็คสแวกเกอร์สุดจะทนจับDolphZigglerโยกขึ้นฟาดลงมาอย่างแรงดับคาที่กันเลยทีเดียวเจวิกกี้ถึงกับหัวร้อนถาม
เฮ้ย นี่พวกเธอทำอะไรกันมาตีกันเองได้ยังไงคะเนี่ยฮะ
นาทีนี้แจ็คสแวกเกอร์ไม่ฟังแล้วรีบเข้าไปกระโดดเล่นงานคุณพี่ซาติโนหมายจะชนะเพื่อเป็นแชมป์คนใหม่แต่ทว่าพี่ซาติโนก็ไม่โง่นะครับไอ้แจ็คกระโดดมาซาติโนยกเท้าตั้งรอทำเอาหน้าแจ็คสแวกเกอร์โดนถีบเต็มหน้าถึงกับมึน และเดินเซหันมาเจอตีนอีกแล้ว DolphZiggler กระโดดถีบไปสองตีนคู่ท่าอย่างสวยทำให้แจ็คสเวเกอร์สลบทันที จากนั้น DolphZiggler กระโดดเล่นงานคุณพี่ซาติโนแต่บอกแล้วไงซาติโนนั้นสู้เสมอไม่โง่นะครับ จับขาของ DolphZiggler เอาไว้ได้ แล้วก็ใส่ท่า slingshot DolphZiggler ตัวลอยหน้าไปโหม่งกับเสาเหล็กดับกลิ้งตกเวทีซาติโนยืนอยู่ที่มุม แจ็คสเวเกอร์เห็นแบบนี้ จึงวิ่งมาหมายจะอัด แต่ทว่าพี่ซาติโนไม่โง่นะครับ หลบได้ทำให้หน้าไอ้แจ็คไปทิ่มกับ turnbuckle มึนทันที หันมากระโจะเข้าให้ โดนท่าไม้ตาย crowbar ฉกเข้าไปเต็มๆ เป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าดูถูกงูเขียวหางไหม้ของคุณพี่ซาติโน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนอย่างพี่ซาติโนสู้เสมอ แจ็คสเวเกอร์โดนงูเขียวหางไหม้ฉกดับคาที่แล้ว ซาติโนจึงจับกดทันทีให้กรรมการนับ หนึ่ง สอง และ สาม จบแมตช์คุณพี่ซาติโนเป็นฝ่ายชนะ ป้องกันเข็มขัดแชมป์ ยู เอส ของตนเอาไว้ได้สำเร็จ แม้จะเจอสองรุมหนึ่งแบบชัวร์ๆแต่คนอย่างซานติโนก็ไม่หวั่น เพราะซานติโนสู้เสมอ หลังจบแมตช์ทั้งดอฟและแจ็คฟื้นตัวมาหมายจะรุมกระทืบซานติโน ไอ้สองตัวนี้มันแพ้แล้วผ่าน เฮ้ยใจใจใจเย็นก่อนน้องๆ พี่ว่าเราคุยกันได้นะ เอ้ยนั่นไง ดูนู่นสิ มันอะไรวะน่ะโอ้โห คุณพี่ซานติโนใช้แผนหลอก ชี้ให้ไอ้สองคนนี้มันสับสน ก่อนที่ตัวเองจะวิ่งหนีลงมาได้ บอกแล้วไง ระดับคุณพี่ซานติโนไม่โง่นะครับ อย่างจี้เลยพี่แก นี่แหละเจ้างูเขียวหางไหม ซานติโนรีบเดินบิดตูดอย่างไว อยู่ๆไม่ได้แล้วกู ไอ้สองตัวนี้ก็ตามก้นมาติดๆ โชคดีที่โบดัสเคออกมาช่วยซานติโนเอาไว้ได้ ตัวนี้เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือเลยนะ เฮ้ยแน่จริงกับเขามาดิไอ้หมาหมู และแล้ว DolphZiggler ก็ทะลึ่งโง่วิ่งเข้าไปเฉย โดนโบดัสเคใช้หัวกระแทกมงทีเดียว พี่ดอฟนี่กระเด็นตัวลอยเลย หลังจากนั้นโบดัสเคก็เต้นตามสไตล์พี่แก ด้านคุณพี่ซานติโนจึงขอมาแจมด้วยคน และวิดีโอนี้เราขอลาไปด้วยความบันเทิงกับลีลาการแดนซ์ของคุณพี่ซานติโนกับเหล่าสหายกันนะครับ ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้น กดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำของเราไว้ เพื่อที่ไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก สามารถสนับสนุนเราโดยการเป็นสมาชิกที่ช่อง หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนเราได้เช่นกัน แต่สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ